ห้า เคล็ดลับหายปวดกระดูกทับเส้นได้ไม่ต้องผ่าตัดที่สำคัญยั่งยืนจบใน สอง นาที สวัสดีครับ ไม่อยากผ่ามาหาหมอซันวันนี้ครับ ถ้าคุณต้องการหายปวดไวหายปวดเร็วเรื่องกระดูกเส้น ต้องการหายปวดอย่างยั่งยืนและที่สำคัญคุณไม่ต้องผ่าตัด วันนี้หมอซันมาสรุปคลิปนี้ใน สอง นาทีให้คุณเข้าใจครับอ่ะดูครับมีอะไรบ้าง อันที่หนึ่งครับคุณต้องกินยาครับอ่ะสองนี้เป็นภาวะเรื่องการลดการบาดเจ็บคือการกินยาครบถูกถึงครับกินยาครบมีบ้างพาราคลายกล้ามเนื้อยาแก้ปวดยาก็สิอย่าลืมยาแก้ปวดเส้นประสาทถูกคือถูกต้องระวังปลอดภัยระวังระวังเรื่องตับเรื่องไตอันนี้สำคัญมากๆเพราะถ้าคุณกินยาครบถูกถึงแล้วหรือบางคนถ้าไม่ต้องการกินยาคุณอย่าลืมฝังเข็มช่วยอันที่สองครับสองอันนี้เป็นการวิธีรักษาโรคกระดูกอักเสบการฝังเข็มองค์การอนามัยโลกเราบอกแล้วว่ารับรองช่วยลดการปวดได้จริงอันที่สามครับคุณอย่าลืมเติมน้ำในหมอนนะมันเกิดจากเพราะหมอนเสื่อมคุณอย่าเติมด้วยโฟร์วันครับอ่ะอันนี้สำคัญมากสุดท้ายครับหลายๆคนบอกว่าเป็นแล้วจะเป็นอีกได้ไหมนี่ฮะป้องกันในซ้ำคุณต้องลดความเสี่ยงครับอะไรคือความเสี่ยงคุณก้มยกของหนักก้มบ่อยๆใช้งานหลังเยอะอันนี้คุณก็ต้องหลีกเลี่ยงความเสี่ยงและสุดท้ายครับออกกำลังกายครับให้กล้ามเนื้อหลังของคุณแข็งแรงเมื่อไหร่ถ้าคุณทำตามห้าข้อนี้นะครับทำตาม step ตามที่บอกเราบอกคนไข้ของหมอซันส่วนใหญ่หายปวดไม่ต้องผ่าตัดและที่สำคัญยั่งยืนและไม่ต้องกลับเสื่อมได้จริงโอเคไหมทุกคนใครชอบคลิปนี้พิมพ์ว่าดีมากหน่อยเราเจอกันใหม่ในตัวนี้ไม่อยากพามาหาหมอซันสวัสดีครับ